สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง Snapshot นะครับสำหรับวันนี้จะเป็น Snapshot สิบเจ็ด ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ และ สิบเจ็ด ดับเบิลยู สิบเจ็ด บี นะครับ ก็เลขสวยจริงๆนะครับ สิบเจ็ด เอ สิบเจ็ด บี ครับ ก็สอง Snapshot พร้อมกันเลยครับสำหรับ สอง Snapshot นี้ก็มีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ Advancement อีกหลายอย่างเลย แล้วก็รวมทั้ง Noteblock ด้วยที่เราได้ติดค้างกันเมื่อตอน Snapshot ที่แล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยครับ เรามาดู Advancement กันก่อนดีกว่าครับ Advancement ใหม่ครับ ก็เมื่อก่อนที่เราเคยเห็นก็มีแท็บ Minecraft กับแท็บ Adventure ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มาใหม่นะครับ อีก สอง แท็บครับ ก็ชื่อว่า Nether กับ the End นะครับ ก็ทันทีที่เราได้เข้าไปใน End Portal ปุ๊บ ก็จะไอแท็บใหม่ก็จะโดน unlock ขึ้นมาเลยนะครับ รอดู อ่า โอเคครับ พอเราเข้ามา End พอเข้ามา the end ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าก็จะมีแท็บใหม่ขึ้นมา เอ้ย Nether นะครับ พอเราเข้ามาใน Nether ปุ๊บ ก็จะมีแท็บใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Nether เสร็จแล้วก็ถ้าเราจำได้นะครับ ตอนสมัย achievement อะสมัย Minecraft เวอร์ชันเก่าๆเนี่ย เราจะรู้ว่าพอเราเข้า the end ปุ๊บ <laughs> เราเข้า Nether <laughs> พูดผิดละพอเราเข้า Nether ปุ๊บ เราจะมี achievement ต่อไปก็คือ into fire เลยก็คือต่อกันเลยแบบคือมันเชื่อมกันเลย แต่ในขณะเดียวกันใน advancement เนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างก็คือมันจะมี advancement อันหนึ่งขึ้นมาแทรกก็คือแค่เข้าไปใน Nether Force เข้าไปใน Nether Fortress ปุ๊บ ก็คือถือว่า ก็คือเหมือนว่าขั้นขั้นระหว่างกลางเนี่ย อ่า อันนี้ก็คือเป็นอัปเดตใหม่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะมีความสำคัญกับเรื่องนี้ก็คือปกติเนี่ย Minecraft มันจะไม่รู้เลยว่าเราเข้าไปใน Nether Fortress แล้วมันไม่รู้ Minecraft มันไม่รู้ แต่ที่สามารถทำได้ที่ Minecraft มันสามารถอ่ารู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ใน Nether Fortress หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าด้วย command ใหม่ที่ชื่อว่า locate นี่แหละ ด้วย command locate เนี่ย Minecraft ก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้เราห่างจาก Nether Fortress เท่าไหร่กี่บล็อก แล้วพอเราพอมันรู้ว่าเราห่างจาก Nether Fortress กี่บล็อกแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเช็คได้ว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Nether Nether Fortress หรือยังนะครับ ก็อาจจะเช็คได้ครับ locate อ่า fortress แล้วกัน อ่า fortress ก็สามร้อยสี่สิบสี่ something แปดแปดครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็สามร้อยสี่สิบสี่ something แปดแปดครับ ถ้าแปดแปดก็สมมติสมมติผมจะลองเดินไปดูครับ ขณะนี้ผมก็เจอ Nether Fortress แล้วนะครับ ทันทีที่เดี๋ยวดู advancement advancement ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนี่นะครับ ทันทีที่ผมไปเหยียบในนี้ปุ๊บ อ่า มันขึ้น advancement เลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือเราสามารถมีเงื่อนไขได้มากขึ้นที่เราจะเช็คได้ว่าการที่ advancement มันจะสำเร็จขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นการเช็ค เช็คเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขใหม่นี่เองนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จบลงไปแล้วกับ advancement ใน Nether ครับ แล้วก็จะมีแท็บใหม่ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ ก็คือ the end ครับ การที่เราจะไป the end ได้เราก็ต้องฆ่าตัวตายก่อนนะครับ เราถึงจะกลับไปที่โลกของเรานะครับ อ่า Nether เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะมาดูแท็บอีกแท็บหนึ่งก็คือ the end นะครับ ผมก็จะเข้าใน Nether the end <laughs> Nether ตอนที่เข้าไปใน the end ก็เรียก Nether ครับ ตอนที่เข้าไป Nether ก็เรียก the end ครับ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ พอเข้าไปใน the end ปุ๊บ ก็จะมี อ่า มีแท็บใหม่ขึ้นมาชื่อว่า the end นะครับ แล้วก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดเรา เราโยน Ender Pearl เข้าไปใน End Gateway ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือเงื่อนไขที่ว่า คือถ้าเราโยนเข้าไปใน End Gateway ปุ๊บ เนี่ย Ender Pearl ครับ อ่ะ โป๊ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมี advancement ที่ว่าตรงนี้ advancement ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Nether Fortress ก็คืออันนี้ก็จะเป็น End City End City ก็คือเราคงรู้กันนะครับ End City คืออะไร ก็จะใช้ใช้วิธีการเช็คเงื่อนไขเดียวคล้ายๆกันก็คืออันเนี้ย Nether Fortress อันนี้ End City ก็คือถ้าเราไปเหยียบ End City เมื่อไหร่ปุ๊บ Advancement อันนี้ก็จะสำเร็จขึ้นไปทันทีครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่คล้ายๆกัน ก็คือลองไปเล่นดูได้ครับว่าใน Nether กับ the end มี Advancement อะไรบ้างนะครับ ถ้าเราอยากรู้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ Advancement นะครับ Grant นะครับ everything เอ้ย Advancement Grant ชื่อตัวเองแล้ว everything นะครับ เสร็จปุ๊บพอเรา enter ปุ๊บเราก็จะได้ advancement ทุกอย่างในเกมเลย แล้วพอเราได้ advancement ทุกอย่างในเกมปุ๊บเราก็จะเช็คได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้เลย เสร็จแล้วเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านของเราแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่บ้านนะครับ อันนี้คือที่ spawn point นะครับ ก็ทีนี้เนี่ย พอเราจบไปแล้วเรื่อง advancement เรามาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับ ที่เราติดค้างกันเมื่อตั้งแต่ snapshot ที่แล้ว snapshot ที่แล้วมีอะไรใหม่บ้างที่ผม อ่าผมลืมพูดไปก็คือเรื่องของเจ้านี้ครับ Gold Block ครับ คือเมื่อตอน snapshot ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า bone block ใช่ไหมครับ bone block clay pack ice แล้วก็ wool เสียงหาย แล้วผมก็ลืมพูดไปเลยว่าไอ้เจ้า Gold Block Gold Block มันเสียงทำให้เสียงหายเหมือนกัน เพราะที่จริงผมไปดูในวิกิแล้วมันปรากฏมันไม่มี Gold Block เขียนไงผมก็งงว่าถ้าเสียงเพิ่มเข้ามา แต่ว่าเสียงหายไปแค่สี่บล็อกมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเอาเป็นว่า Gold Block ก็ถูกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับละกัน แต่ก่อนอื่นพูดถึง Shulker Block Shulker Box ก่อนนะกัน ทั้ง Shulker ทั้ง Shulker Box นะครับ จาก snapshot ที่แล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่า Shulker กับ Shulker Box มันถูกเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงที่มันไม่ค่อยที่ที่ มันถูกมันเปลี่ยนเป็นสีม่วง ซึ่งเป็นสีม่วงที่คล้ายๆกับ บล็อกต่างๆไอ้เหล่านี้นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นสีม่วงอย่างนี้เนี่ย มันไม่ค่อยจะเข้ากับไอ้เจ้า End City ครับ ดังนั้นสีม่วง Shulker กับ Shulker Blocks เอ่อเอ่อ Shulker จาก Shulker Block เนี่ย มันถูกเปลี่ยนสีกลับมาเป็นสีเดิมนะครับ ก็คือสีนี้ นะครับ สีนี้เลย เพื่อให้มันเข้ากับ End City มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้มันกลับมาเข้ากับ End City เหมือนเดิม โอเค ทีนี้ เราจะมาเรื่องเสียงกันดีกว่าครับ เรื่องของ note block กัน note block ก็ จากที่ครั้งที่แล้วเสียงหายใช่ไหมครับ ก็ครั้งนี้เสียงกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่ากลับมาด้วยเสียงที่ไม่เหมือนเดิมครับ ก็จำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่ามันจะมีเสียงใหม่นั่นก็คือ xylophone bell flute chime แล้วก็ guitar ห้าเสียงนะครับ ก็เราจะมาเรียงกันเลยนะครับ ก็สำหรับ bone block นะครับ จะกำเนิดเสียง xylophone ครับ หรือว่าถ้าหรือถ้าภาษาไทยแปลเป็นไทยตรงๆก็ระนาดก็ได้ อ่า อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเสียง xylophone หรือเสียงระนาดครับ Gold block ครับ จะกำเนิดเสียง bell หรือว่าเสียงระฆัง ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ bell โอเค สำหรับ clay ครับ clay เป็นเสียง flute นะครับ flute หรือว่าขลุ่ยขลุ่ยฝรั่งนะครับ คล้ายๆกับขลุ่ยฝรั่งเออ อ่ามันก็เป็นเครื่องดนตรีเป่านะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ clay ครับ ก็คือเสียง flute ต่อมาก็คือ packed ice ครับ packed ice กำเนิดเสียง chime ครับ หรือว่าเสียงกระดิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเสียง chime แล้วก็ wool ครับ wool ก็เป็นเสียงกีตาร์ครับ ก็มีความคล้ายคลึงกับเสียงกีตาร์นิดนึงนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีเครื่องดนตรีใหม่นะครับ แล้วก็ผม เชี่ยวชาญไม่ใช่เชี่ยวชาญเนี่ยผมเพิ่งมาฝึกเล่นกีตาร์เมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับ ผมก็เลยลองเอา note block เนี่ยไปเล่นคอร์ดกีตาร์ดูครับ แล้วผมก็พบว่า เราก็สามารถเอามาเล่นคอร์ดได้บ้างนะครับ อย่างเช่นคอร์ด E อย่างเงี้ยครับ ก็ ก็จะเสียงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าปิดเสียง button เพราะว่า เพราะว่ามันจะได้ได้ยินแต่เสียงนี้ไง อ่า ก็เสียงก็ประมาณนี้ครับ คอร์ด F ก็จะ อ่า อันนี้คอร์ด G ครับ อันนี้คอร์ด A ครับ คอร์ด A แล้วก็มีคอร์ด C แล้วก็คอร์ด D อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆครับ ผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ ผมก็เอามาแค่บางคอร์ด ก็คือปกติในกีตาร์ก็จะมี หก เส้นใช่ไหม เราก็จะเอา หก เส้นเนี่ยมาตีพร้อมๆกัน โดยการส่งสัญญาณ redstone เข้าไปปุ๊บพร้อมกัน หก เส้น เขาก็จะได้เสียงเป็นคอร์ดออกมาเลย แต่บางทีคุณอาจจะงงว่าอ้าวทำไมนี้มันมีแค่ห้า ห้า note block นะครับ หรือว่าอันนี้มีแค่สี่ note block ก็คือมันจะมีบางคอร์ดอะที่ว่ามันตีแค่ห้าเส้นหรือสี่เส้นอะก็ก็เลยผมก็ใส่ไปแค่ห้า ห้าบล็อกสี่บล็อกเท่านั้นเอง แต่คือมันมีกีตาร์มาก็ดีนะ แต่ว่ามันก็ยังดีไม่สุด ทำไมถึงยังดีไม่สุดครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราลองเอาไอ้กีตาร์เนี่ยมาสร้างเป็น เอา note block มาสร้างเป็นกีตาร์ด้วย อย่างเช่น สมมตินะครับ สมมติว่าอันนี้ถ้าเราลองนึกภาพดูดีๆนะ สมมติว่านี่คือกีตาร์ครับ โดยที่ด้านด้านนี้เนี่ยคือไอ้ที่ปรับปรับสายกีตาร์ และด้านนู้นคือด้านที่ตีกีตาร์ครับ อ่า ลองนึกภาพอย่างนี้ แล้วอันนี้คือเส้นเส้นที่หนาที่สุด และนี่ก็เส้น อันนี้คือเส้นที่บางที่สุดนะครับ แล้วก็ไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็ไล่มา เราจะสังเกตว่า อันนี้คือเสียงที่ต่ำที่สุดนะครับ เสียงของ note block ที่ต่ำที่สุด ซึ่งเสียงประมาณนี้ อันนี้คือเสียงของ note block ที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วถ้าเราค่อยๆเพิ่มทีละเส้นนะครับ ถ้าเราค่อยๆเพิ่มทีละเส้น เนี่ยครับ ลองลองดูนี้ครับ ถ้าเราค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มเสียงเนี่ย อ่า ถ้าเราค่อยๆเพิ่มเสียงปุ๊บ เราก็จะได้คีย์ที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วสักพักหนึ่งคีย์ก็จะไปตรงกับเส้นที่สอง ก็คือเส้นนี้ แล้วก็เส้นที่สามกับเส้นนี้ สี่ ห้า หก แล้วพอเรามาพบเส้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราลองดูดีๆนะ ปกติเวลาเราปรับเสียง เราปรับเสียง note block ให้เพิ่มขึ้น เราก็จะคลิกขวาใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนดีกว่า note block เสียงต่ำสุด Game mode ศูนย์ อ่ะ นี่คือ note block เสียงที่ต่ำที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราจะปรับเป็นเสียงเส้นที่สอง เราก็คลิกขวาห้าครั้ง อันนี้ก็จะเป็นเสียง note block เสียงที่สองครับ เส้นที่สอง เดี๋ยวผมว่ามันแปลกๆไงไม่รู้อะ ผมแปลกๆ เอ๊ะ เดี๋ยวผมปรับให้มัน อ๋อ โอเค พื้นไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องเป็นพื้น พื้นวูนะครับ ถ้าเป็นพื้นวูปุ๊บผมก็ขออนุญาตเอาวูมาจากตรงเชสนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ก็จะได้เสียงเส้น เส้น เส้นที่ต่ำที่สุดนะครับ อ่า ถ้าเราคลิกขวาห้าครั้งก็จะได้เส้นที่สองครับ น่าจะใช่นะถ้าคลิกขวาอีกห้าครั้งก็จะได้เส้นที่สามครับ อ่านะครับ แล้วถ้าเราคลิกขวาอีกห้าครั้ง เราก็จะได้เส้นที่สี่ หรือถ้าคลิกขวาสี่ครั้ง ก็จะได้เส้นที่ห้า แล้วถ้าคลิกขวาอีกห้าครั้ง เราก็จะได้เส้นที่หก แต่ มันก็จะมีประเด็นอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เจ้าเนี้ยแถบนี้เนี่ย มันได้อยู่เส้นเดียว เพราะว่าถ้าเราคลิกขวา note block อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะกลับมาเป็นเสียงต่ำสุดเลย ใช่ไหมครับอ่า พอเราได้เส้นเส้นที่สูงสุดแล้วเราคลิกขวาอีกรอบหนึ่งมันจะได้เส้นต่ำสุด มันนี่คือปัญหาของ note block กับการเล่นกีตาร์ครับ ก็บางทีเราอาจจะไม่สามารถเอามาเล่นกีตาร์ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเส้นเสียงกีตาร์เนี่ยที่ผมเอามา เล่นคอร์ดเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ครับ ก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง note block เส้นสุดท้ายนี่แหละที่ว่า มันไม่สามารถทำเสียงได้เพราะว่า เสียงมันไม่เยอะพอนะครับ อันนี้ก็คือ note block นะครับสำหรับการเอาไปปรับใช้ในการเล่นกีตาร์นะครับ ก็ตามนี้สามารถเอาเล่นคอร์ดได้เล่นโน้ตได้นะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้อันนี้คือตัวอย่างครับจบลงไปกับ note block แล้วกันนะครับ เราจะมาดูเสียงอีกอย่างหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับ note block แต่ก็เป็นเสียงใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เรามาดูเสียงทีละเสียงดีกว่าครับ คือเสียง Parrot นะครับ มาดูเสียง Parrot กันก่อนเลย Parrot Ambient ก็มีเสียงนะครับ ลองฟังดีๆครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเสียง Parrot ตายก็จะประมาณนี้ หรือถ้า Parrot กินก็จะเสียงประมาณนี้ครับ อาจจะเบานิดนึงนะครับ แต่ว่าลองฟังดีๆก็จะได้ยิน ถ้าเป็น Parrot บินนะครับ ก็จะได้ยินเสียงปีกของมัน ประมาณนี้ ถ้า Parrot เจ็บนะครับ Parrot โดนตีครับ ก็ ก็จะมีความแตกต่างกับ Hurt นิดนึงครับ ไอ้ Dead นิดนึงครับ นี่คือ Dead นะครับ แต่ว่านี่คือ Hurt แล้วก็สุดท้ายครับคือ Parrot Step นะครับ ก็คือเดินบนพื้น ก็จะได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ ฟังดีๆ โอเคครับ ต่อมาครับคือเสียงของ Illusioner ครับ Illusioner ก็มีเสียงใหม่ครับ ก็อย่างเช่นเสียง Ambient นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Villager นิดนึง คล้ายๆกับ Villager กับ Witch นะครับ ที่ว่าเสียงมันจะ มี pitch มีความเสียงสูงเสียงต่ำต่างกันนิดนึง อันนี้คือ Cast Spell ครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ Death นะครับ Illusioner ตาย อันนี้คือ Hurt ครับ Illusioner โดนตีครับ อันนี้คือ Illusioner อ่า Mirror Move นะครับ Mirror Move ไม่รู้หมายความว่าไงครับ ก็ลอง เดี๋ยวพอเล่นจริงๆ เดี๋ยวก็จะรู้เองครับ อันนี้ก็คือเสียง Mirror Move ครับ อันนี้ Prepare Blindness นะครับ อ่า ก็ตามชื่อเลยก็เตรียม Blindness แล้วก็ Prepare Mirror ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเสียงของ Illusioner ครับ ก็มีเยอะหน่อยครับ ก็เดี๋ยวก็ลองไปเล่นกับ Illusioner ดูก็ได้ แล้วก็เราก็จะพบเสียงพวกนี้เองนะครับ โอเค มีเสียงอะไรอีกครับ เสียงของ Fishing Rod แล้วกัน อ่ะ เราจะมาดูเสียงของเสียงใหม่ของ Fishing Rod แล้วกัน Fishing Rod มีเสียงอะไรใหม่ครับ ก็มีสองเสียงใหม่ก็คือเสียงโยน แล้วก็เสียงดึงกลับ ถ้าเราลองฟังดีๆนะครับ ซึ่งจะฟังค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เวลาเราโยนไปปุ๊บ เราจะมีเราจะได้ยินเสียงใหม่ อันนี้คือเสียงดึงกลับครับ เสียงปล่อย เสียงดึงกลับ มันจะมีความแตกต่างจากเดิมนิดนึงแบบเล็กน้อยสุดๆไปเลยครับ แต่ว่ามันมันจะจับเสียงมันจะจับค่อนข้างยากครับ มันจะจับค่อนข้างยากอยู่ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างจริง แต่ว่าเสียงที่ฟังง่ายก็คือเสียงดึงกลับนะครับ แกดอย่างเงี้ย เสียงดึงกลับนะครับ อันนี้ก็คือเสียง Fishing Rod ใหม่ครับ เสียง Eye of Ender ครับ เสียง Eye of Ender นะครับ เสียง Eye of Ender ก็มีเสียง เสียงใหม่ก็อย่างเช่นเสียงโยน Eye of Ender ครับ ก็จะมีเสียงใหม่ ซึ่งผมก็ยังมองไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ครับ แล้วก็ Eye of Ender เวลาเราได้ Eye of Ender กลับมาใหม่เนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เราอาจจะได้ยินเสียงใหม่ครับ แต่ผมมองไม่เห็นอ่ะได้ยินไหมครับ ตอนตอนที่ผมโยน Eye of Ender ก็จะมีความแตกต่างนิดนึง นิดนึงนะครับ แล้วเวลาที่ Eye of Ender มันตกลงมาแบบไม่ไม่แตกนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงเช่นกันนะครับ ลองฟังดีๆอ่า ได้ยินนะครับ คงได้ยินไปแล้ว ถ้าไม่ได้ยินก็กลับไปฟัง ย้อนกลับไปฟังได้ แล้วก็ Eye of Ender ครับ เวลาเอามาใส่ใน Portal ก็จะมีเสียงใหม่ครับ ผมว่าผมควรจะเอาเสียงนั้นกลับมานะครับ ลองฟังดีๆครับ มันจะมีเสียงเต้ง แล้วก็มีเสียงเอ่อ ambient นิดนึงนะครับ ลองฟังดีๆ มันจะมีเสียง ambient นิดนึงด้วย อ่า แล้วพอ End Portal มันสมบูรณ์ปุ๊บ ก็จะมีเสียง complete End Portal เพิ่มขึ้นมาด้วย ก็ตามเมื่อกี้เลย ตามที่ได้ยินเลย ได้ยินยังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> คงได้ยินกันนะครับ เสียงดังสักขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเสียง เสียงเกี่ยวกับ Eye of Ender ใหม่ๆนะครับ ทีนี้ก็ยังมีเสียงอีกอย่างหนึ่งที่ที่ใหม่เช่นกันก็คือเสียงเรือครับ ก็มีเสียงเรือภายในน้ำภายบนบกนะครับ ลองฟังดู นี่คือภายในน้ำครับ อันนี้คือเสียงเรือภายในน้ำนะครับ จะเป็นเรือภายบนบกก็จะมีอีกเสียงหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ก็ลองน่าจะฟังได้ยินกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเสียงเรือพายบนบกครับ อันนี้ก็คือเสียงทั้งหมดที่อยู่ใน อ่า ที่เพิ่มถูกเพิ่มเข้ามาใน snapshot นี้นะครับ แต่ทีนี้อ่าก็ยังมีอัปเดตสุดท้ายครับ เกี่ยวกับเรื่อง command นะครับอ่าซึ่งมันมีตั้งแต่ snapshot ที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าอ่าเรา มันเหมือนเป็น hidden hidden feature มากกว่า คือเหมือนว่าเป็นฟีเจอร์ลับๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่ครับ ก็คือ selector ใหม่ครับ at s at s คืออะไรครับ at s คือ yourself ครับ สมมติว่าเรา say at s ก็คือพูดชื่อตัวเอง ประมาณนี้ครับ ก็คือ target yourself ถ้าเราเอา at s ใส่เข้าไปที่เมื่อที่ไหนเนี่ย มันจะ target คนที่พิมพ์เข้ามานั้นขึ้นมา ถ้าเรา say at s ก็คือ ถ้าเราเอา ss ไป at s ไปใส่ใน command ไหนปุ๊บ at s ก็จะถือว่าเป็นตัวเราเองคือหรือคนที่ execute command นั้นขึ้นมา แต่ถ้าเราพูดถ้าเราเอาไปใส่ใน command block เนี่ย แล้วเรา say at s มันจะไม่รันมันจะไม่รัน เพราะว่ามันไม่รู้ว่าใครเป็นคนรัน ก็คือมันไม่รู้มันไม่มีทางรู้หรอกว่าเรากดปุ่ม มันจะไม่มีใครพูดออกมา เพราะว่ามันไม่รู้ว่า at s คือใคร คือ command block เป็นคนทำเป็นคนทำงาน คนไม่ได้เป็นคนทำงาน แต่ command block เป็นคนทำงาน ดังนั้นมันก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าใครคนคนไหนเป็นคนทำงานนะครับ อันนี้ก็คือ at s selector อันมันอาจจะงงๆหน่อยนะครับ คือตอนแรกผมก็งงอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็จะเริ่มเริ่มจะเข้าใจนิดนึงนะครับ แต่ว่า อืม ต้องลองไปเล่น เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังแล้วกันหลังจากที่ snapshot Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง มันออกมาตัวเต็มๆแล้วครับ คือถึงแม้ว่า at s จะรันไม่ได้ครับ แต่ execute รันได้ครับ execute นะครับ at a ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยว เอ่อ ปั๊บปั๊บปั๊บผมกดไอตัวตัวหนอนไม่ได้ครับ ขอไม่เล่นแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ผมพอดีว่าผมยังไม่ได้เซตค่าไง ก็เลยกดตัวหนอนไม่ได้ ก็เดี๋ยวไว้ snapshot Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง ตัวเต็มมาก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อย่างละเอียดเข้าใจเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ snapshot สิบเจ็ด ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ และ สิบเจ็ด ดับเบิลยู สิบเจ็ด บี นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ